สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับแอมป์นะครับ lirevo a60 นะครับเป็นแอมป์กีตาร์อะคูสติกนะครับที่พี่อันลงขายไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่อย่างแรกนะครับพี่อันต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับที่ลงขายในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะต่างจากตัวอื่นนะครับเพราะตัวอื่นพี่อันส่งนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากสภาพกล่องเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยกล่องมันนี่มันมาเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรเป็นกล่องบางๆนะครับซึ่งทำให้พี่อันไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรไว้วางใจนะครับในการส่งไปจังหวัดอื่นนะครับดังนั้นก็สินค้าตัวนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับในจังหวัดอุดรนะครับนัดเจอกันเนาะมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับก็เป็นแอมป์กีตาร์ที่ดีครับอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็ส่งมาเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่สังเกตตรงที่พี่ชี้ไปเนี่ยมันก็คือรอยบุ๋มไปนิดหนึ่งนะครับบุ๋มไปนิดเดียวนะครับเนี่ยก็ตรงนี้มีรอยบุ๋มอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าอะไรแต่ไม่มีผลต่อเสียงนะเนี่ยบุ๋มไปนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นครับกล่องมันเป็นอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้อย่างเงี้ยนะครับรอยบุ๋มก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยพี่อันก็เลยแบบว่าอะไรไม่อยากนะครับให้แบบว่าอะไรมีปัญหานะครับเวลาที่ส่งของเพราะพี่อันเป็นแบบว่านะครับเวลาก็ส่งมันก็แบบ strict กันนิดนึงแล้วกันนะครับก็ตัวนี้ขออนุญาตนะครับก็ ถือว่าเป็นโชคดีของใครนะครับที่อยู่จังหวัดอุดรนะครับพี่อันก็ส่งให้นะครับตัวนี้ก็มือหนึ่งราคา 4,690 บาทนะครับพี่อันก็ขายที่ 4,090 บาทครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับสภาพรอบๆกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกันจ๊ะ อ่ะให้ดูนะครับหนักนะครับตัวนี้หนัก 9.8 กิโลนะครับแล้วเราจะถือทำไมเนี่ย หนักด้วย อ่ะเดี๋ยวดูสภาพรอบๆนะครับอ่ะนะครับดูเลยครับสภาพรอบๆเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนดูสภาพโดยรอบนะครับคราวนี้เราจะมาลองเรื่องของเสียงนะครับอ่ะคราวนี้พี่ก็เปิดก่อนนะครับ อ่ะเวลาที่มันเปิดนะครับก็จะมีเสียงปึกออกมานะครับโอเคคราวนี้ในเรื่องของไมค์นะครับอันนี้นะครับก็คือในเรื่องของเสียงไมค์นะครับเสียงไมค์นะครับก็สามารถปรับได้นะครับก็คือ volume นะครับก็แล้วก็จะเป็นโทนนะครับอาจจะแหลมนะครับปรับแหลมแล้วก็จะมี reverse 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 verse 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 yo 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 นะจ๊ะนะครับอันนี้คือ3ปุ่มนะครับของที่สามารถปรับได้นะครับก็คือ volume นะครับแล้วก็จะมี โทนนะครับแล้วก็จะมี reverse ในส่วนของเป็นกีตาร์นะครับของส่วนเป็นกีตาร์นะครับก็สามารถนะครับจะมี volume bass middle treble ก็พูดง่ายคือ EQ ครบอ่ะแล้วก็จะเป็นคอรัสนะครับ delay แล้วก็ reverse ก็จะมี3อย่างครบนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับที่มันเป็นปรับ volume นะครับของ AUX เพราะตรงนี้สามารถเชื่อม AUX ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นที่ใส่หูฟังนะครับก็สามารถเสียบหูฟังแล้วก็ใส่ได้นะจ๊ะโอเคครับแล้วถ้าเกิดหลายคนนะครับจะกระถามนะครับพี่อั้นกีตาร์จัดสักหน่อยไหมแอมกีตาร์เขาบอกนะครับพี่อั้นไม่ได้ซื้อมาเพื่ออะไรอะนะครับไม่ได้ซื้อมาประมาณว่าเล่นกีตาร์นะครับอันนี้ซื้อมา cover นะครับเล่นคาราโอเกะนะจ๊ะขอบอกนะครับรุ่นอย่างนี้เล่นคาราโอเกะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครนะเห็นในพวกลำโพงบลูทูธแบบไออันดอกใหญ่ๆใช่ไหมขอโทษนะครับคุณสู้แอมกีตาร์อะคูสติกรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่อันจะลองนะครับกับเป็นการ cover ให้ดูเลยแล้วกันนะครับความจริงมันก็เสียบได้นะเสียบได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้พุ่งตรงพี่อันไม่เคยใช้กับไอของปุ่มที่มันเป็นไอ้นี่เลยนะครับเป็นของกีตาร์เลยเพราะไม่ได้ซื้อมาเล่นกีตาร์แล้วก็ตัวเนี้ยเอามาเห็นทีวีพี่อันไหมครับพี่ก็เนี่ยเอาไปทำลำโพงทีวีนะครับแต่ช่วงหลังรู้สึกว่าเฮ้ยลำโพงมันดูใหญ่กว่าทีวีไปมันดูแบบอะไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเทียบขนาดทีวีก็เลยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนขนาดลำโพงนะครับแล้วช่วงนี้นะครับก็เขาเรียกอะไรไม่ได้อะไรร้องคาราโอเกะนะครับไม่ได้ร้องคาราโอเกะมาเดี๋ยวพี่จะมาดูนะครับว่าเฮ้ยเราสามารถร้องคาราโอเกะได้ยังไงนะครับเพราะตัวนี้เชื่อมผ่านบลูทูธได้นะจ๊ะสิ่งแรกที่เราทำอะไรคืออะไรครับเชื่อมบลูทูธสิจ๊ะนะครับตัวนี้เชื่อมกับบลูทูธเดี๋ยวพี่เปิดเชื่อมบลูทูธให้ดูก่อนปึ๊บนะครับเชื่อมบลูทูธเสร็จนะครับ คราวนี้นะจ๊ะเราก็ไปนะครับที่แอปนะครับพี่อันก็จะร้องเพลงผ่าน VSing นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับในนี้เนี่ยใครอยากได้เอาไปร้องคาราโอเกะนะโอ้ดีมากเลยดีมากเลยเขาบอกนะก็แบบว่าดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับกับสดๆนี่แหละจ้ะช่วงหลังอะพุ่งตรงนะไอเนี้ยเป็นแอมที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ว่างอะไม่ว่างอะก็เลยนะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนหลังจากที่พี่เลือกเพลงเสร็จแล้วนะจ๊ะคราวนี้เรามาลองดูนะครับนะอันนี้ก็นะครับเปิดผ่านนะครับบลูทูธเชื่อมได้นะจ๊ะเปิดเพลงผ่าน YouTube ก็ได้หรือว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวพี่จะลอง cover เพลงให้ฟังนะครับก็ใช้ได้อะใช้ได้ชอบเอามาร้องเพลงแล้วตัวนี้ประยุกต์เป็นเพลงฟังในห้องได้นะเวลาที่พี่อันทำเนี่ยเอาไว้ร้องคาราโอเกะนี้แหละก็ตัวนี้เป็นไมค์ตัวนี้ก็แบบเปิดผ่านตรงนี้โอ้โหแบบ cover เพลงคาราโอเกะมันมากนะครับร้องเพลงคาราโอเกะมันมากดังนั้นนะครับใครอยากเอาไปใช้แนะนำนะครับมีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหารักตามเจอแต่สุดท้ายนั้นไม่เคยที่น้ำตาย โปรดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจ ต้องเจ็บ และโปรดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็นี่เห็นไหมครับเฮ้ยเอาไปร้องคาราโอเกะมันมากนะครับแนะนำนะครับแนะนำถ้าเกิดใครว่างร้องคาราโอเกะเนาะจนนี้พี่ก็ไม่ค่อยว่างนะครับกับร้องคาราโอเกะเอ้ยลืมบอกไปนะครับสเปคของมันนะครับเอ้ยเราลืมอย่างนี้ได้ไงสเปคของมันนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นลำโพงนะครับดอก 6.5 นะครับมี2ช่องนะครับก็ดอก2นะครับดอก 6.5 ไว้ออกเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสนะครับดอก2นิ้วนะครับ tweeter นะครับเอาไว้ออกนะครับในเสียงแหลมนะครับเดี๋ยวคนเขาจะมาถามเนาะพี่เบี้ยนรีวิวขายของเนี่ยแบบไม่บอกสเปคดอกเลยนะครับก็สเปคดอกก็ประมาณนี้ครับใช้ดีครับใช้ดีครับแล้วก็ตรงนี้อ่ะสามารถเอาไปฟังเพลงก็ได้นะจ๊ะอย่างเช่นเพราะช่วงหลังพี่ก็เปิดเพลงผ่านบลูทูธฟังนะครับก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับกับเพลงเพลงหนึ่งครับนี่เพลงที่เพื่อนชอบมากนะเพลงของพี่รักเก้านะครับโอเคปิดนี้ก่อน นี่เพื่อนผ่านบลูทูธนะ ตัวนี้นะครับเปิดผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ ไม่ได้ร้องคาราโอเกะอะไรก็นะครับฟังเพลงผ่านจากบลูทูธก็ได้ หรือใครนะครับจะใช้สาย 3.5 AUX นะครับมาเสียบตรงนี้นะครับเชื่อมฟังผ่านทีวีก็ได้นะจ๊ะเพราะทุกวันนี้พี่ก็ฟังผ่านทีวีด้วยตัวนี้แหละแต่ว่าอะไรอ่ะ มันใหญ่ไปหน่อยนะครับมันใหญ่ไปหน่อยก็เลยว่าจะหาลำโพงเล็กๆเดี๋ยวลองฟังเสียงกัน
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝังใจ ฉันมันไม่ดีตรงไหน จะบ้า จะตาย เพราะเธอ หัวใจยังจำยังคิดเสมอ ถึงเธอ คนทำ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับแอมตัวนี้เป็นแอมถ้าเกิดใครฟังดีๆนะเฮ้ยมีความเป็นอะคูสติกสูงมากๆนะครับ ดังนั้นแบบว่าเอาไปใช้เล่นกีตาร์อะคูสติกอะเหมาะสมมากๆนะครับถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้แอมกีตาร์อะคูสติกดีๆก็ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับก็ถามว่าเหมาะกับไฟฟ้าไหมล่ะ เพราะเพี่อนก็เคยแบบ ลองนะฟังแบบก่อนซื้อก่อนที่พี่อันจะซื้อตัวเนี้ยก็ลองเปรียบเทียบนะ ตัวเนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับแอมไฟฟ้านะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเหมาะกับแอมอะคูสติกเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยดอกลำโพงแล้วก็การตั้งโปรแกรม EQ อะไร EQ ของเขาอ่ะเฮ้ยให้ความเป็นอะคูสติกที่ค่อนข้างจะสูงนะครับก็ ใครมองหากีตาร์อะคูสติกแนะนำแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เทียบนะครับเอาพูดตรงๆว่าถ้าเกิด พี่อันผมอยากได้แอมไฟฟ้าเป็นแบบไฟฟ้าปั๊บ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 นะครับเพราะ ของกีตาร์โปร่งกับกีตาร์ไฟฟ้าต้องเข้าใจก่อนนะว่าเสียงที่ออกมามันต่างกันนะครับ ตัวนี้มันทำให้แบบคุณเล่นกีตาร์โปร่งอะสภาพของกีตาร์โปร่งมันออกมาแบบ pure ๆประมาณนั้นอะถามว่ากีตาร์ไฟฟ้าก็ใช้ได้อะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้าโดยตรงอะอย่างนั้นอะมันจะได้ความเป็นไฟฟ้ามากกว่านะครับโอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับ ชอบก็สั่งได้นะจ๊ะ 4,090 บาทนะครับ ก็อันนี้ขอแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยไม่ส่งต่างจังหวัดเนาะเพราะว่าตัวอื่นอ่ะพี่อันก็ส่งอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไม่ขอส่งเนาะเพราะสภาพกล่องเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าไว้ใจว่า ก็เลยเอาไปถึงคนอื่นแล้วมันจะดีหรือเปล่านะครับ ก็ขอในจังหวัดอุดรแล้วกันเนาะครับเนาะแล้วถ้าเกิดใครว่าอยู่จังหวัดอื่นแล้วอยากได้ก็ได้นะครับ แต่ว่า รับความเสี่ยงเองหน่อยแล้วกันเนาะพี่อันก็ไม่รู้จะทำไงนะครับว่าก็ต้องเข้าใจอ่ะกล่องมันเป็นอย่างเงี้ยกล่องเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม